สวัสดีครับ เขาตะเขียวเตี้ยงหนุ่มสามทิดชาแนลใหม่แล้วครับผม ครับ กลับมาพบมาพ้อกับสามทิดอยู่นี่ครับ อยู่ดอนปู่ตาครับ ครับ ช่วงสวยๆ ก็มาพบมาพ้อกับสามทิดอยู่นี่ครับ อยู่ดอนปู่ตาเฮานี่ครับ มื้อนี้เป็นอากาศครึมๆ ฮ้อนอบอ้าวครับ ครับ กะสิพาพี่พาน้องเฮามา นี่แหละครับ เก็บเมี้ยนกอไผ่คือเก่าละ ปรับภูมิทัศน์ ปรับพื้นที่เตรียมให้ทางหมู่บ้านเพิ่นมาอ้อมฮั้วอ้อมหยังนี่แหละครับ มื้อนี้ให้ทิดคมมาตัดตอไผ่ให้มื้อนี้ ทิดลาไปปลูกมันครับ ทิดคมกำลังนี่ ทิดคม
นี่ครับ คนเขียว คนเขียว
ทิดคมกินไม้อย่างเดียวครับ ทิดลาไปปลูกมันมื้อนี้ ว่าไปปลูกมันว่าซั่น จักหน้อยจังสิเข้ามา ก็เลยมาเฮ็ดถ่าแจ้ครับ สมาชิกหลายมื้อนี้แม่บ้าน โอ้ หลาย เต็มเลย ตัดได้ประมาณจักชั่วโมงแล้วล่ะพี่น้อง ตอนแรกๆก็มาตัดกับทิดคมกับพี่สาวนี่ล่ะ เพิ่นก็เลยพากันออกมาซอย ผู้ละไม้ละมือ ไผเนี่ย ลำอยู่ข้างหลังผู้ซอยนี่ ครับ ครับ เบิ่งครับ เบิ่ง เบิ่ง สมาชิกเข้าหลาย ยังบ่หลาย มื้อนี้สิเอาให้แล้วก่อนเที่ยง ผู้ซอยวิทยากันกำลังนั่งเฝ้า ผู้ละไม้ละมือพี่น้อง มื้อนี้สิเอาให้มันแล้วมื้อนี้ คุณยายลำตำกุ้งแซ่บก็มา
ซอยชาติสภา
ควรต้องสุมฟืนสุมไฟพี่น้อง สุมไปนำ เฮ็ดไปนำให้มันแปน ยุงกะหลาย ระวังมือเด้อ คุณยายไข่ก็มานั่งเป็นกองเชียร์ นี่ครับ ตอมันสามทิดเดียวไว้แต่ไปใช้ประโยชน์ อ้อมฮั้วอ้อมหยังครับ ทนเด้พี่น้อง ตอไผ่นี่ได้หลายปีอยู่เด้ 4-5 ปีพุ้นเด้ นี่ครับ ลำมันก็ปันพี่ปันน้องไป ซุ่มหนึ่งก็อยู่ในคอกงัว ซุ่มที่เราตัดไปก่อนเนาะครับ ต้องขนไปนำพี่น้อง ถ้าบ่ขนมันก็เหลือบ่ซ้ำเก่า ส่วนลำมันก็เก็บไว้ให้ยายนางครับ ไปแต่จักตอกจักหยัง ไปแต่ซักข้างบักแตงเรา ไปแต่คุ้มผักคุ้มหยังเราครับนี่ แม่บ้านหลายก็พ่อบ้านครับ เอาพี่น้องเนาะ สามทิดไปจับไปบายซอยเพิ่นก่อน เก็บบรรยากาศกันไปเรื่อยๆ ครับ บ่ทันแล้วพี่น้อง เครื่องบ่ติด เครื่องทิดคมบ่ติดครับ เหลือบ่หลาย เหลือบ่หลาย แต่ว่าสิมันแล้วก่อนเที่ยงนี่ล่ะ ก็เลยสิไปเอาเครื่องใหม่มา ทิดลาก็บ่เห็นเลยมื้อนี้ ไปปลูกมันปลูกหยังเฮ็ดเวียกแก่ครับ มันนั่นบ่มีเครื่อง เอามีดเอาขวานฟันมันก็บ่ทันใจเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้มันเหลือแต่พวกที่มันเป็นลำแล้ว คราวเดียวก็แล้วครับ แล้วแท้ละมื้อนี้ แล้วแท้ แล้วแท้ สั้นก็สิพักกินข้าวกินน้ำซะก่อน เพราะว่าตอนนี้มันก็สวยแล้ว สิเที่ยงแล้ว ให้ผู้ซอยวิทยาไปหาแนวกินก่อนพุ้น สิไปไส้ด่าง อยู่สาพุ้นละครับ สาหมู่บ้าน สาหลวง เซาเมีย เซามีแฮงกินข้าวซะก่อน ผู้เฒ่า ผู้โถเพิ่นก็เมีย นี่ครับนี่ ไป ให้ผู้ซอยวิทยาไปหาแนวอยากแนวกินก่อน พาพี่น้องเซาเมีย เซามีแฮงกินข้าวกินน้ำซะก่อน จั่งมาเฮ็ดใหม่ครับ ฝนกะตกพอดี ตัดไม้กะแล้วพอดีพี่น้อง ตัดล้มลงลำสุดท้ายกับฝนกะตกครับนี่ แต่ว่าบ่ทันได้เก็บได้เมี้ยน บ่ทันได้กินข้าวเลยพี่น้อง ตอนนี้มันก็สิบ่ายแล้วเนาะครับ เพราะว่ามันเหลือบ่หลาย ซุมผู้ชาย ชายฉกรรจ์ก็เลยตัดถ่าครับ ให้ผู้หญิงผู้หญิงเพิ่นไปเฮ็ดแนวอยากแนวกิน ไม้ล้มลงพอดี ฝนก็ตกครับนี่ ตกแฮงเติบพี่น้อง ตกมาใส่ข้าวใส่น้ำเนี่ยครับ มันแห้งแห้งแห้งแล้งอยู่ พุ้นละ กินข้าวกินน้ำแล้วพุ้นละครับ จั่งสิมาเก็บมาเมี้ยน ซุมตอซุมหยังซุมไม้ที่มันแห้งมันใช้ประโยชน์บ่ได้ก็สิเอาไว้ถ้าเป็นฟืนเป็นหยังครับ ให้มันแห้งเอาไว้ถ้าดังไฟต้มข้าวโพด อันจั่งซี่เฮาก็สิเอาไว้เฮ็ดเป็นตออ้อมฮั้วอ้อมหยังครับ เป็นครับตามคิดคัดไว้ ตกมาให้ซุ่มให้เย็นครับ ตามที่กระเปียกมันยอด มันมีลำหนึ่งครับนี่มันกายอยู่หลังคาคอกงัวนี่ละ เอาออกบ่ยากครับ เดี๋ยวรอเพิ่นกินข้าวกินน้ำแล้วก่อนสิมาเก็บมาเมี้ยนดอก บรรยากาศฝนตกพี่น้อง ตกแล้วกะแดดพี่น้อง ตกแล้วกะแดด มึงดูพุ่นนะ แล้วแล้วครับ แล้วแล้ว เหลือแต่ทำความสะอาดบัดนี้ แดดออกอีกแล้ว เดี๋ยวก็สิตกอีกแล้วนี่ คือไหม้แล้วครับ ที่คมก็ได้คันเบ็ดพุ่นนะ พระเอกเข้ามาแล้ว พระเอกเข้ามาแล้ว เดี๋ยวพาเบิ่งพระเอก
พระเอกหน้าเปลี่ยนสี
พระเอก
ขาดเธอไม่ได้ ขาด
พระเอก
ยังก่อน ขาดเธอไม่ได้ ขาด
พระเอกเข้ามาแล้ว
สวัสดีครับ ขาดเธอไม่ได้
เว้าให้มันคล้องจองกว่านี้ดู
ขาดเธอขาดใจ
เดี๋ยวสิเกียนอันนี้แล้วพี่น้องบัดนี้ เดี๋ยวสิเก็บอันนี้เมี้ยนอันนี้ออกจากทางเพิ่นครับ เพราะว่าเพิ่นสิอ้อมฮั้วมานี่ แล้ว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 บัดนี้ เดี๋ยวจะเคลียร์พื้นที่ออกให้เพิ่นแจ้งแปลนแล้ว งามแล้ว เพราะว่านี่มันมีโซลาร์เซลล์นำครับ ถ้าเฮาบ่เอาออกมันก็สิคุ้ม ปกคลุมแสงแดด มันสิบ่ถืกแผงโซลาร์เซลล์เฮาเนาะครับ แปลนแล้วพี่น้อง แปลนแล้ว เอา สามทิดขอเฮ็ดอันนี้ก่อนพี่น้อง เฮ็ดอันนี้ นี่ซอยเพิ่นจะวางจะเข้ากัน เอาพี่น้อง เรียบร้อยแล้ว อันนี้เป็นรถที่สองครับ เฮาวัดขนาดวัดระยะเรียบร้อยแล้ว เฮ็ดเสาฮั้วพี่น้อง เดี๋ยวเอาเสียวไปเมี้ยนไปทอดไว้หม่องอื่นกัน เพราะว่าหม่องนี้มันเกะกะเพิ่นเนาะครับ เพิ่นก็สิล้อมฮั้วไปนี่ โอ้ บ่ได้ทิดหลาบ่แล้วเด้นี่ ทิดหลามักได้อีดีมึงดู
เรียกก็ตายตอนจบละ
เลียเฮ็ดหยังนี่ เลียเฮ็ดหยังนี่
ปักพยางข้างแตง
ปักพยางข้างบักแตง ได้ทิดคมเป็นคนเลียให้ ทิดหลาเป็นคนเก็บความเรียบร้อยให้ครับ นี่แล้วแล้วพี่น้อง แล้วแล้ว เดี๋ยวแต่มันนี่ก็สิให้พี่สาวให้ข้าเจ้าละมาจุดมาเผามาสุมหม่องนี้ให้มันแปลนครับ นี่เรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้ว เอาพี่น้อง สามทิดก็สิขอตัวขออนุญาตเอาตอไผ่เสาไผ่ไปเก็บไปเมี้ยนไว้ก่อน เฮ็ดกันเมิดมื้อครับมื้อนี้ตั้งแต่ช่วงสายๆจนฮอดสิฮอด 5 โมงแล้วครับ ช่วงนี้ก็ 4 โมงกว่า เทิงฝนตกฝนไล่ก็เลยช้าแหน่จักหน่อยครับ เอาพี่น้อง สามทิดก็สิเอาบรรยากาศไว้ส่ำนี้ก่อนครับ โอ้ ฮ้อนครับพี่น้อง ครับ ท้ายนี้สามทิดก็ขอขอบคุณขอบคุณเนาะครับพ่อแม่พี่น้องเฮาหมดสู่คู่สู่คนแล้วครับ ที่เข้ามารับชมคลิปของสามทิดตั้งแต่ต้นจนจบ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ฝากเป็นกำลังใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ คลิปหน้าสามทิดสิพาพี่พาน้องไปหยังกะจั่งคอยชมคอยติดตามครับ ครับ สำหรับคลิปนี้สามทิดก็สิเอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ